ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ผม Stampmer TV เหมือนเดิม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map Skateboard ออบบี้ วันนี้ ก็คือเป็น map map parkour แหละตามชื่อ Obby อะเนาะ แล้วก็ประมาณว่าใช้สเก็ตบอร์ดในการผ่านด่านนะ แล้วก็ทำเวลาให้ได้น้อยที่สุด วันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาทีอะใครคิดว่าทำได้น้อยกว่าผมก็คอมเมนต์มานะ ไปเลยโอ้โหผ่านด่านยังไงด่านแรกๆก็เป็นแบบนี้ทุกอันไม่ไปกันเลยโอ้ยเล่นพยายามผมพยายามเล่น safe ๆนะตายอย่างง่ายเลยอุ้ยเชยได้ไปกันต่อตูมไปเลยได้ปะอ้าโอ้ยชีวิตได้เลยได้อยู่ไปเลยอุ้ยเจ้าอุ้ยได้อยู่ได้ไปกันต่อเฮ้ยเฮ้ยนี่โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วหนึ่งนาทีกว่าเรามีเวลาถ้าจะที่จะไม่เกินยี่สิบนาทีตั้งที่ตั้งเป้าหมายไว้นะแล้วก็แบบนี้มันมีหลายโลกนะอันนี้เป็นของโลกหนึ่งมันก็เลยยังง่ายอยู่โอ้ยโอ้โหไปกันต่อโอเคได้อยู่ฮึบพี่เชอปึ๊บปึ๊บโอ้โหแหลกเลยพี่ทันเฮ้ยเฮ้ยได้ได้เออเอ้ยนิดเดียวโอ้ได้อยู่นี่ไปเลยโอ้โหอือหืออือหือเฮ้ยข้ามได้เหรอวะถ้าอย่างนั้นถ้ากระโดดก็กระโดดถึงนี่หว่าไปดูพุ่งทะยานเหินเลย จี ที เอ มากเกินดู จี ที เอ การเหินมากเกินเออ ปึ๊บช้าๆช้า เครื่องแรง ไปเลยสวย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้นึกว่าจะตกแล้ว นี่นี่ ไปต่อยาวๆ ไปกันดู วิชกระโดดนิดนึงนี่ โอ้โห โอ้มีการเสนออะไรนะบิน โอ้ โอเคเป็นตัว สามนาทีสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราไปข้างหน้าดีกว่า อืมโดนเลเซอร์เต็มๆ อืม อืม easy ผมจะไม่หัวร้อนไปดู ฮึบ ฮึบ นี่เลย easy เล่นต่อเลย ฮึบอือฮึ โอ้ยชีวิต โอเคช้าๆงี้ ต้องใช้การควบคุมดีๆอ่ะ โอเคอีกนิดเดียวหวังว่าจะไม่ตกตรงนี้โอเคได้อยู่ ไปกันดู สี่ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วสี่นาทีเฮ้ยเรามีแววที่จะไม่ถึงสิบนาทีหรือเปล่ามาดูกัน ผมพยายามทำเวลาให้น้อยที่สุดนะแต่ตั้งเป้าหมายก็คือน้อยกว่ายี่สิบนาทีนะ ช้าๆช้างี้ช้าช้าๆได้พาเล่มงามนะฮะใช้ถูกกว่าไม่รู้ ปึ๊บ ถึงโอ้ แซงใครมาไม่รู้ นั่นเซฟ งั้นก็ ฮึ ฮึเฮ้ย นี่ไปเลย โอ้โหเอ้ย ตกจนได้ ห้าสามเปอร์เซ็นต์แล้วห้านาที ต่อเจอบอลขวางโลกแล้ว อุ้ยเชอะอุแหลกแหลกเดี๋ยวเดี๋ยวแหลก อือหือ ตรงนี้แล้วก็กระโดดตรงนี้เออแล้วก็ลองที ฮึบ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 เบรกนิดนึง โอ้โห โอ้มีการซื้ออะไรด้วยเนี่ยโฆษณาขึ้นมาเต็มเลย เฮ้ยถึงวะ ช้านิดนึงเออไป ถึงด้วยเว้ยไปกันต่อ ฮึบโอ้โหตรงนี้ลงล่างได้ไหม ลงไม่ได้ด้วย ต้องขึ้นบนอย่างเดียวช้าๆแล้วกัน ตรงนี้ต้องใช้การควบคุมดีๆนะ พิมพ์บอกได้คอมเมนต์ได้นะฮะถ้าใครได้น้อยกว่าผม เบรกเลยเมื่อกี้ อือเชย อือไปกันต่อโคตรแหลก เจ็ดนาทีผ่านไป เฮ้ย หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ เย่ เฮ้ยเรามีแววที่จะสิบนาทีแบบน่าจะผ่านได้อยู่ แต่เจ็ดนาทีแล้วเฮ้ยเฮ้ย ป๊อบ ตรงนี้น่าไปทางข้างล่างได้นะ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบเชอ โอ้โห ไปกระโดด โอ้ ต้องช้าๆแล้วนี้ความเร็ว ฮึบ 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 ก็ฮึบ เคบอลฝังโลกอันนี้ โอ้โห เรายังวะไปเลยจังหวะนี้โอ้โห ต้องรอจังหวะดีๆว่ะ โอ้โห อีกแล้วผมว่าผมน่าจะติดตรงนี้นานแน่เลย โอ้ ถามจริง เฮ้ยรอดเฮ้ย เซฟสวย เรียบร้อย ไปกันตัว เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไปกันเถอะนะฮะ นี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเอ้ย อย่าไม่เขายืนค้างเลย เฮ้ยเจ้า ไม่ใช่ เอ้ยเดี๋ยวโอ้ เฮ้ยเลท แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วไปทางล่างดีกว่า ฮึบอืมหืม อืมหืมอีกแล้ว โอ้ อืมหืม โอเคช้าๆงี้ โอ้ อย่าบอกนะติดตรงนี้นาน ฮึบฮึบฮึบโอเค ไปกันต่อ ฟืบ ไปตรงๆตรงนี้ อะไรเนี่ย โอ้โหอย่างเร็ว เบรก หยุดตรงนี้ โอ้โห ต้องตามไปนั้นแน่เลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปช้าๆนี้แสดงว่าต้องไปอย่างนั้น โอเคไปต่อ ฮึบ ตื้อตื้อ ผมพยายามทำเวลาให้ได้หน่อย สิบนาทีแล้วเอ้ยยังไม่ถึงยี่สิบนาทีเป็นต่อ โอ้โหไม่ถึงอ่ะต้องเดินดังนู้นเนาะ ช้าช้าฟืบ slow motion ฟืบเอ็นต่อเออ ฮึบ โอ้ยนิดเดียวโอ้ โอ้โหบอลขวางโลก ทำแบบได้ไหม โอ้โหอีกอะ ทันทันตรงนี้ได้อยู่ไปต่อ ไปกันเลย โอ้โหไม่น่าโดดเลย โอเคต่อได้ ตรงนี้ได้เลยเอ้ยเจ้าโดด เซฟเฮ้ยก็จะผ่านแล้วเฮ้ยเฮ้ยปุ้ม ใครทำเวลาได้น้อยกว่าผมก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะ ว่ากี่นาทีกี่วินะ ฮึบฮึบ เฮ้ยข้างหน้าอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เย้ผ่านแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นในนั้นนะฮะมันมีไอ้นั้นด้วยนะเขาเรียกว่าการแข่งขันนะเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ผมใช้เวลาไปสิบสองนาทีสามสิบวินะที่ผมเห็นเมื่อกี้นะ เฮ้ยมันเริ่มการแข่งไปแล้ว โอ้มีเสียงอะไรผู้คนร้องด้วย ไปกันเลย เฮ้ย ผมน่าจะนู้นไม่ทันอะ โอ้โห โหยากว่ะ ได้อยู่เฮ้ยชื้อ เดี๋ยวเราไป โอ้โหยังผ่านด่านแรกไม่ได้เลย ตรงนี้ช้าๆอ่ะ ช้าแล้วก็ไป ช้าๆเออ โอ้ โอ้ยเริ่มหัวร้อนแล้ว อะ ฮึบโอ้โหโดนเลเซอร์อย่างง่ายเลย ชีวิต อือหือ ฮึบ ไปผ่าน ด่านแรกผ่านไป ด่านสองค่อยๆผ่านมาเรียบร้อยผ่าน ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยอ๋อโอ้โหไปชนลื่น เฮ้ยผมดับแปดนะฮะ เฮ้ย slow motion ฮึบ ฮึบโอ้ย โดนเลเซอร์อีกแล้ว ฮึบ ฮึบ ชึบ โอ้ยผ่าน ฮึบ ชึบ ฮึบ ฮึบ อืมไปต่อ โอ้โห มีไหมต่อ โอ้โหไม่มันจบการแข่งขันก่อนอะผมได้ยี่สิบห้าเหรียญเอง โอเคถ้าใครอยากเล่นก็ มาเล่นได้นะแมปชื่อว่า สเก็ตบอร์ด ออบบี้ นะฮะ ผมขอจบการ เอ้ยไม่ใช่ดิผมขอ ขอบคุณที่ดูจนจบนะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะไม่รู้ว่าจะมี อี พี สองไหมก็ ขอลาไปก่อนนะ ขอบคุณที่ดูจนจบขอบคุณครับ